เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในโรงงาน Poppy Playtime กันแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เห็นศพคนมากมายที่เป็นปริศนาอย่างมาก ผมก็ได้ถูกส่งตัวมาเพื่อมาตรวจสอบโรงงานแห่งนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดูศพคนสิตายมากมาย แล้วที่นี่มันก็ไม่มีใครเลย ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้น ผมได้ยินเสียงแต่ความมืดมนและอากาศที่เข้าออก มันช่างน่าวังเวงซะเหลือเกิน ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเจออะไร นี่คือโรงงานที่ผมเคยทำงานมาก่อน ดูสิว่ามันจะแตกต่างจากเดิมสักแค่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ อันนั้นคืออะไรวะน่ะ ทางไปเหรอ เฮ้ย แต่ตรงนี้มีธง เอาละจะไปเอาแล้ว โอเค มันมีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ฉันว่ามันหลอนๆเนาะ โอเค เอาละ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหฉันโดนตัวสีฟ้าไล่เฮ้ย มันเข้ามาไม่ได้หรอก มันเข้ามาไม่ได้ เฮ้ย มันเข้ามาได้อ้าแหกน่ากลัวสัตว์เลย โอ้โหช่วยด้วย ช่วยด้วย มีตัวอะไรไล่ฉัน โอ้ยตัวนี้มันต้องไล่กินคนในโรงงานแน่ๆเลยโอ้โหช่วยด้วย ช่วยด้วย มันตามขึ้นมาไม่ได้ มันตามมาได้ มันตามมาได้อะ กูตาย ท่านผู้ชม ตะกี้เกิดอะไรขึ้น ผมช่างรู้สึกกลัวซะเหลือเกินตะกี้มันคืออะไรกัน โรงงานแห่งนี้มันมีตัวสีฟ้าคุมอยู่อย่างนั้นเหรอ มันคือเจ้า Huggy wuggy อย่างแน่นอนเลย ที่คนเลื่องลือมันว่า มันคอยคุมและปกป้องโรงงานนี้อยู่ โอเคฉันจะเข้าไปใหม่อีกทีนึงนะ โอเค โอเค มา พร้อมแล้ว โอเค มาเลยมาสิไอ้ตุ๊กตาบ้าอ้าว มาดิ มาดิ ขอแบบเบิ่มๆอ้าว ยังไง ไม่มาเหรอมาดิ อ้าว ไอ้นี่ พอฉันให้แกรอแกมาแล้วทำไมแกไม่มาวะมาเลย มาดิ มาดิ โอ้ยมันมาแล้ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็วผมก็คิดว่ามันมาอย่างนี้ไม่ได้ มันรอดมาได้เฉยเลย น่ากลัวด้วยโอ้โหกูตกใจหมดดูก็ผีเปรตปะโถเอ้ย หยุดนะเจ้าตุ๊กตาบ้า โอเค เอาแต่กี้ฉันพลาดอะไรฉันไม่รู้เหมือนกัน โอเค แต่ตอนนี้มันตามฉันมาอยู่ ตามมาได้ไหมวะโอ้โหมันตามมาได้ด้วย มันยังกับในเกมเลยอ่ะกูล้มที่เดิมอีกแล้ว กูชนตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม เอาละเอาใหม่ มาเลยคราวนี้เอาจริงแล้วเว้ยผมว่านะจากการคาดเดาแล้วไอ้สีฟ้าตัวนี้มันน่าจะเป็นคนที่ปกป้องโรงงานนะไอ้เจ้า Huggy wuggy ตัวนี้โอเคเอาละเราจะต้องค่อยๆเดินนะจังหวะนี้เราจะรีบเดินไม่ได้อึ๊บโอเคดูซิมันตามมาได้หรือเปล่า เฮ้ยมันตามมาไม่ได้เว้ยมันตกแล้วเรียบร้อย ฮ่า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  ดูไปดูมาก็เหมือนเกมอยู่นะโอเคเอาละผมว่าผมถึงเส้นชัยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คุณเห็นเหมือนผมไหมผมเห็นมันตุ๊กตาตัวเล็กตัวหนึ่งสีม่วงๆ มันคืออะไรกันโอเคเอาละผมจะไปแตะนะ กูตาย จบแบบไม่บริบูรณ์ เอาละครับท่านผู้ชมนะผมเปิดโหมดสว่างแล้วนะครับไม่น่ากลัวแล้วนะครับนะตอนนี้เราก็อยู่ในโรงงาน Poppy Playtime นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่า มันก็คือ mod หนึ่งไม่เชิง mod หรอกนะครับ คนสร้างมาได้ฉลาดมากเลยนะครับนะสามารถทางประตูให้มันเท่ากับตัวแล้วสามารถทำให้มันดูท่าเหมือนมุดได้ดูมันโอ้โหดูเจ้า Huggy wuggy นะครับนะร้ายกาจอยู่นะดูแล้วแบบยิ่งมาในมุมนี้คือโคตรเท่เลยอ่ะมันก้มต่ำวิ่งมาหาเราอ่ะเหมือนในที่มันอยู่ในช่องอากาศของที่เราเล่นเกม Poppy Playtime เลยนะครับนะดูดิ แกคิดว่าฉันมาไม่ได้หรือไงดูดินะครับแล้วมันก็ตกตรงไอ้จุดที่มันอันนั้นนะครับนะตอนสุดท้ายนะครับนะที่เนี่ยมันตกโอ้โหเบาะ อะนะครับอ้าวติดเว้ยเฮ้ยมันติดเว้ยเดี๋ยวช่วย มาเดี๋ยวช่วยเอาโดนกู ซึ่งก็อะไรประมาณนี้แหละนะครับนะท่านผู้ชมก็ มันก็สว่างดีนะพอดูในที่สว่างมันก็เห็นเป็นเมืองเมืองจุดๆเอานะครับแต่คนสร้างมาน้อยมากนะครับไม่ได้สร้างเหมือนเกมจริงสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ตอนสุดท้ายก็จบก็เจอตุ๊กตานะครับไอ้ผีน้อยอนาเบลนะครับนะผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับไอ้ผีน้อยตัวนี้นะครับนะตุ๊กตาโอเคเดี๋ยวเราไปดูเวิร์กช็อปอันอื่นดีกว่านะครับที่เกี่ยวกับ Poppy Playtime นะครับ แล้วต่อมาเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง Poppy Playtime อีกอันนึงนะครับนะที่ผมก็โหลดมาจากเวิร์กช็อปนะครับนะซึ่งก็หลอนพอใช้ได้นะครับเพราะว่ามันมืดสุดๆนะครับนะดูดิกูอยู่ไหนวะเนี่ยเอาละฉันจะไปตรงที่ ประตูละกันที่มันมีหมายเลขโอเคบอกให้ฉันไปอะไรวะเนี่ยทางมันดูน่ากลัวจังเลยว่าจะไปดีไหมเนี่ยท่านผู้ชม แล้วทำไมมันเป็นสปริงเด้งให้เดินระหว่างทางอย่างนี้วะนะครับผมจะเดินไปนะครับโอ้โห อะไรวะอะไรวะ โอ้ เฮ้ย อีหยังนี่ เฮ้ย play P play Poppy Playtime อ๋อเป็นคำย่อแล้วก็เขียนเต็มเฮ้ยดูเจ้า Huggy wuggy นะครับนะ เหมือนปลาหมึกยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> มันไม่ใช่ Poppy Playtime มันไม่ใช่เจ้า Huggy wuggy ผมเคยเห็นช่องหนึ่งช่องฝรั่งอยู่นะครับที่เขาเล่นนะครับนะอันนั้นคือทำเหมือนมากแต่ผมหาไม่เจอในเวิร์กช็อปไม่รู้เขาหาในยังไงนะครับนะเดี๋ยวทำเองก็ไม่รู้นะครับแต่เขาของเขาทำสวยมากแต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนโมเดลนะครับไม่มีผีว่ะไม่มีจริงๆนะครับ อ่ะแล้วต่อมาผมต้องเล่นยังไงต่อเนี่ยมันให้ทำอะไรเฮ้ยอันนี้เหมือนคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่ามันเหมือนมีปริศนาว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองอ่ะ เปิดนี้เลยนะครับนะเนื่องจากมันอันนี้ไม่ได้นะครับดูซิมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะมี เจ้า Huggy wuggy อยู่ด้านนอกนะครับเฮ้ยนี่ไงกูว่าแล้วมันไม่ต้องไปใช้อย่างนี้โอ้โหปัดโถแม่งหลอกกู มึงหลอกกูให้กูเปิดเข้าไปเดี๋ยวกูต้องไปทางลัดละไปทางลัดไปทางลัดอ่ะไปทางลัดไม่ได้อ้าว มันชนมันตายเองว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาใหม่นะครับตะกี้เจ้า Huggy wuggy มันโอ้ยมันอยู่ตรงนี้เองเหรอนะครับอ่ะมาดิมาดิมามาดิมาดิมามาดิมาดิมาดิโอ้โหทำได้แค่นี้เองเหรอเจ้า Huggy wuggy ไอ้กระจอกนะครับโอ้ยเดี๋ยวอย่าให้กูไล่มึงเจอนะเว้ยดิมาดิมาดิมาดิขึ้นมาได้เปล่าขึ้นมาได้เปล่าเอางงงงขึ้นมาไม่ได้นะครับนะ เอายังไงยังไงเอาเรียบร้อยนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับนะนอกจากมองหน้ากันวันที่เจ้า Huggy wuggy เจ้านางโง่เอ้ยโอ้ใจฉันเจอหน้าแกนะเว้ยนี่ไงกูก็อยู่ตรงหน้ามึงก็ได้ไงตบแม่งเลยทีนึงเนี่ยหมันไส้นะครับนะบางอาจมาเจอกับเทพเจ้าข่อยอย่างเราเตะหน้าอีกทีนึงเป็นไงล่ะเฮ้อ ผมว่า มีแค่นี้แหละนะครับนะในเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับนะถ้าไปหาโหลดในเวิร์กช็อปมันมีแค่2 map เท่านั้นเองนะครับนะที่เกี่ยวกับ Poppy Playtime นะครับนะโอเคเอาละเดี๋ยวเราไปเล่นคอนเทนต์กันอื่นเลยดีกว่านะครับนะโอเคบ๊ายบายเอาละครับต่อมาผมเลื่อนมาเจอเวิร์กช็อปที่ผมเคยโหลดมานะครับมันเขียนว่า Scare House No Way Out นะครับนะ ไม่สามารถออกได้หรอ เอาละครับผมรู้สึกว่าด่านมันช่างวังเวงซะเหลือเกินนะครับนะรู้สึกแปลกๆเหมือนจะมีคนมาตุ๋ยเรายังไงไม่รู้นะครับเอาละแต่เราจะเข้าไปก่อนนะครับนะโอเค ดูสิมีอะไรบ้างโอเคในบ้านช่างมืดมนซะเหลือเกินนะครับมีใครเปิดไฟได้ไหมโอเคเห็นแล้วนะครับโอเคอันนี้อะไรวะเนี่ยครับ ไม่มีทางออกด้วยอย่างนั้นเหรอนะครับคนเขียน เวิร์กช็อปเขาเขียนไว้นะครับนะโอเคเอาล่ะเราจะค่อยๆหาไปนะครับนะดูซิมีอะไรนะครับเฮ้ย คุณครับ คุณ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวสั่นนะครับนะ แม่งอย่างกับเล่นลาดเอาส์นะครับนะโอเคโอเคโอเคงั้นเราไปอีกที่หนึ่งนะครับนะดูซิมีอะไรนะครับโอ้ยมีคนนอนตายนะครับนะเฮ้ย ขี้เมาปะเนี่ยโอ้ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะแถวนี้ครับโอเคโอเคโอ้ย กูเดินสะดุดอะไรวะเนี่ย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับตะกี้มีห้องหลายห้องมากเลยนะครับตรงนี้อีกด้วยโอเคเราจะเข้าไปตรวจตาโอเครู้สึกว่าเฮ้ยมีที่เด้งว่ะฮึบ แล้วยังไงต่อ จับไอ้นี่มาเด้งไหมโอ้ฉันเบาไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้มีบ้านผีสิงอย่างที่แกคิดหรอกกูแค่เบากันเฉยๆพวกกูเบายาโอ้โหมึงทำอะไรกูเนี่ยทำอะไรกู โอ้โหนะครับโอเคผมว่าบ้านหลังนี้มันมีปริศนาบางอย่างก็เป็นได้มึงจะทำเสียงโคตรโอพีทำไมเนี่ยนะครับโอเคเอาละ โอเคอันนี้ประตูที่มาจากชั้นบนนะครับนะจำได้แล้วนี่ไงเป็นเหมือนกับดักนะครับโอเคต่อมาตรงนี้คืออะไรเฮ้ย อะไรวะเนี่ย นะครับ คนนอนอยู่เหรอ สงสัยเมาจัดนะครับนะไม่รู้เลยว่ามีคนแปลกหน้าเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนช่องทางแคบเล็กๆว่ะให้มองส่องจากด้านใต้นะครับ ผีอาจจะรอส่องอุ้ยตกใจหมดคืออะไรวะเนี่ย นอนตายกันนะครับนะพวกนี้ เอาละเอาละเอาละผมว่าที่นี่มันมีปริศนาอะไรบางอย่างที่เราจะต้องไขให้ได้ โอเค โอเคฉันต้องไปยังไงต่อเนี่ยโอเคโอเคฉันจะเดินไปเรื่อยๆเฮ้ยบันไดแดง ขึ้นชื่อว่าบันไดแดงผมว่าไม่น่าขึ้นนะ ขึ้นก็ได้ ผมไม่รู้แหละนะครับโอเคเอาละโอ้โห มาสู่ห้องมืดแล้วชิบหายนะครับนะถ้าปิดไฟดิไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย นะครับดูดิ ที่จริงเปิดไฟก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าปิดไฟก็คือเราจะไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยผมเห็นตาอะไรดำๆว่ะขาวๆว่ะฮึบเปิดไฟดูดิเฮ้ย เฮ้ย มึงจะไม่คานมาหากูใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมันเสียงคนวิ่งเฮ้ย คุณได้ยินไหม เสียงคนวิ่งเยอะมาก นะครับเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยขึ้นไปบันไดแดงอีกชั้นหนึ่งนะครับนะผมไม่รู้แหละเฮ้ยมีคนนอนตายตรงนั้น3คนนะครับ คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรวะเนี่ยประตูอ่ะเดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันไม่น่าเปิดเลยอ่ะกูว่ามันมีอะไรอยู่หลังประตูแน่ๆเลยอ้าวตั้งใจกูว่าแล้วอ้าวช่วยด้วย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 กูไปแล้วกูไปแล้วอ่ะ เหี้ย โอ้ยแม่งมีผีอยู่แม่งเอ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมตะกี้ผมขอใหม่เดี๋ยวผมจะลองล่อให้ผมจะวิ่งแบบนี้แบบสุดชีวิตเลยนะครับนะมาแล้วเสียงเพียบเลยนะครับนะโอเคมาเลยล่อมาแล้วล่อมาแล้วมาดิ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 โอ้โหวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมต้องจำทางดีๆนะครับนะโอ๊ยจะมา เดินชนแม่งอีกโอ๊ย นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนะครับนะโอเควิ่งมาเลยวิ่งมาเดี๋ยวฉันจะพาแกไปที่ห้วงสู่อวกาศดึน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 มาเลยมาเลยพวกผีพวกผีบ้านะครับหรือว่าคนเมายาเนี่ยผมจะรอมันตกตรงนี้นะครับนะดูซิมันจะตกไหมมาดิมาดิเอา อุตส่าห์จะทำประตูรับให้มันตกลงมาเอ้าไปไหนแล้วล่ะ นะครับมาดิกูอยู่ตรงนี้ เอ้า อะไรของพวกมันวะเอ้าไปไหนล่ะเอ้ามาดิ เนี่ยกูอยู่นี่เนี่ยเร็ว มา เอ้าไอ้พวกบ้านี่ไอ้ นี่มันอยู่ด้านใต้ผมนะครับ เดินชนผมเองตายเองเลยครับไอ้พวกบ้านี่เป็นด้านเป็นด้านเอาละครับท่านผู้ชมต่อมามันมีสควิดเกมด่านหนึ่งนะครับที่ผมโหลดไว้แต่ผมยังไม่ได้เลยเคยเล่นเลยนะครับนะซึ่งก็โอ้โห มันดีกว่าภาคอื่นๆอีกเลยนะครับนะโอ้โหอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งนะครับนะดูดิดูดิเลเซอร์นะครับรอยิงนะครับพวกที่เคลื่อนที่เอาละพวกเราวิ่งไปอย่าหยุดพวกเราอยู่นิ่งๆเหมือนไอ้หมอนี่เห็นไหมไอ้หมอนี่ยังรอดเลยกูรอดแล้วเพราะว่ากูอยู่นิ่งอ่ะชิบหายอ่ะกูอยู่นิ่งอ่ะ เฮ้ย มันหลอกเรา ไม่นิ่งไม่ได้แปลว่าจะรอดไอ้นี่ก็นิ่งตามนะครับดูแต่ละคนโอ้พวกเราวิ่งแล้วอยู่นิ่งนี่อ่ะกูอยู่นิ่งแล้วนะ ตายอยู่ดี เอาเราพวกเราไม่ได้การวิ่งไปต่อนะครับนะดูสิผมจะรอดไหมผมไม่อยากไปคนแรกเลยวะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องอยู่ในเลเซอร์นะครับปุ๊บปุ๊บเลเซอร์มันจะหันหัวมันยิงผมฮึบจับฮึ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 บจับฮึบ ตัดขากูขาดผมว่าไม่ได้การแล้วแหละผมต้องส่งหน่วย Security ผมไปแล้วซึ่งหน่วย Security ของผมมันจะเร็วมากและจะถึงเส้นชัยเร็วด้วยซึ่งนั่นก็คือไอ้หนุ่มแก๊งแดงฮ่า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 นี่แหละพวกของฉันที่ฉันรอคอยไปพวกเราอยู่นอกเส้นชัยเหนือกฎเกณฑ์ไป วิ่งตึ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 งโอ้ฉันมีสายล่อแล้วไปแล้วพวกเราวิ่งไปวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยผมอยู่นิ่งไม่เป็นไรอะ นึกว่าไม่เป็นไรเฮ้ยสีแดงแม่งวิ่งมั่วว่ะ ดูมันวิ่งดูมันวิ่งวิ่งอะไรของมันวะน่ะเอามึงให้มึงวิ่งเข้าเส้นชัยโอ้ แม่งเอ้ยฮึบไปแล้วพวกเราวิ่งเข้าเส้นชัยไม่ต้องอยู่นิ่งแล้วมันไม่จริงถ้าเราอยู่นิ่งเราก็ตายอยู่ดีเฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปเอ้ามึงไม่กลับหาพ่อมึงก็เอา ขากูขาด เอ้าไอ้ตะกี้มันจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่ได้การแล้วแหละผมต้องเพิ่ม speed ความเร็วของตัวผมให้ผมนั้นสุดยอดที่สุดเหนือธรรมชาติที่สุดเริ่ม แย่ถึงแล้วนะครับโอ้โหชนผู้คุมเลยนะครับอ่ะกูตายอยู่ดีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูถึงเส้นชัยแล้วนี่หว่ามึงฆ่ากูทำไมเนี่ยเอาใหม่นะครับนะ ชนเลยนะครับเรียบร้อย ทุกคนวิ่งมาเร็ววิ่งมาแบบฉันแล้วพวกเจ้าจะรอดนี่เนี่ยจัดการผู้คุมแม่งจะชนแม่งเลยเฮ้ยนี่ ไอโอยูเนี่ยหุ่นเนี่ยเฮ้ยพวกเรามารอดแล้วคนดึงนะครับนะโอ้โหหัวหน้าคอยผมทำที่ตามหัวหน้า อะไรของมึงวะ กูบอกให้มึงวิ่งออกมามึงไม่วิ่งมานะครับโอ้โหวิ่งกลับไปเอ้ยเขาบอกโอ้โหเลเซอร์ตัดทันเฉย เฮ้ยตะกี้ผมสังเกตนะครับว่า มันมีไอ้ jump height ว่ะเดี๋ยวก่อนนะกระโดดสูงขึ้นเหรอคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนปึ๊บ ว้าว โดดทีเดียวถึงนะครับนะเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ อุ้ยโดดทีข้ามกำแพงเลยอ่ะดูดิโดดโคตรสูงอ่ะครับ เฮ้ยตะกี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีเฮ้ยมีนี่ด้วย มีปืนอยู่รอบนอกยิงทะลุกำแพงมาด้วยนะครับไปพวกเราวิ่งไปสู้ โอ้โหถึงแล้วนะครับนะดูดิชนเพื่อนตัวเองด้วย ก็อะไรประมาณนี้แหละนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองกระโดดขึ้นไปตรงอันนั้นดูดิตรงเครื่องยิงดูนะครับ โอ้โหโดดไม่ถึงครับตัดตัวกูขาดนะฮะ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับนะทุกคนตามฉันมาฉันมีมอเตอร์ไซค์เอ้ยรถยนต์มาแล้วอาฮ่าตัดหัวกูเลยเออแต่กูถึงเส้นชัยเว้ยเฮ้ยกูถึงเส้นชัยนะครับไอ้พวกสีแดงบางคนนี่มันถึงเส้นชัยแล้วมันก็วิ่งกลับดูนะดูนะดูนะปึ๊บ วิ่งกลับทำไมแล้วโอ้โหถ้ามึงวิ่งไม่วิ่งกลับนะมึงจะไม่โดนจี้เว้ยนะครับถ้าคุณออกจากนอกเส้นตรงนี้มันจะจี้ถึงนะครับไอ้พวกเลเซอร์นะครับนะแต่พวกสีฟ้านี่ไม่มีใครวิ่งรอดมาได้เลยดูดิดูดิดูดินะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ในการเล่นคอนเทนต์ Huggy wuggy นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับเกม Fun with ragdolls นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย